สองพลังเสือบุก งานสองพลังเสือบุกที่อำเภอหาดใหญ่ แฟนมวยไทยพันธุ์แท้ ก็ได้รับชมการเปิดตัวยอดนักมวยฝีมือดีทั้ง 8 คน ที่ผ่านเข้ารอบมวยปูนเสือรอบ 8 คนสุดท้าย ในงานนี้ได้เปิดโอกาสให้แฟนหมัดมวยได้ร่วมทายผล และส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักมวยที่ตัวเองชื่นชอบอีกด้วย
เชียร์ชนะมารครับที่ชอบที่สุดคือเวลาเสียบเข่าในชนะมารต้องเป็นเสือตัวที่15สุดยอดของเสือ
จะเป็ดว่าไส้กอบยอดอาคมครับสองคนนี้น่าจะคนคนหนึ่งคนใดน่าจะได้เป็นแชมป์เพื่อกลางตัวตีที่บ้านน่าจะอยู่นครที่ธรรมราชครับ
ใครจะก้าวขึ้นสู่บัลลังก์เป็นเสือตัวที่ 15 ร่วมกันส่งกำลังใจและติดตามเรื่องราวความสนุก ความเคลื่อนไหวของโครงการสองพลังเสือบุกในทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ